นั่งไม่ได้เลยค่ะพี่แจ๊คไปหรอพี่ บาย
ตอนนี้ครับเราก็รอรุ่นน้องมาเพื่อที่จะทำการถ่ายสัมภาษณ์ตอนนี้เรามีแล้วคนหนึ่งซ้อมสัมภาษณ์ก่อน รู้สึกยังไงกับโถส้วมยองที่จีน
รู้สึกว่าเมื่อย ก็เราใช้เป็นโถมานั่งอยู่แล้ว ถ้าเกิดไปใช้โถคอห่านอย่างเงี้ย มันก็จะมีความที่แบบว่าเวลาถอดกางเกงแล้วจะต้องเอาไปไว้ไหน มันจะเปอะไหมบางครั้งจะถอดกางเกงขายาวอย่างเงี้ย
นี่
ก็ต้องเอาถอดรองเท้าก่อนอีก มันก็จะรู้สึกว่าลำบากเรา
จริงแต่จริงๆแล้วตรงบริเวณนี้จะมีคนหนึ่งที่แบบว่าเป็น professional ทางด้านการนั่งยองขี้นะครับ เอก
กูใช่ไหมไอ้เหี้ย
<laughs>
กูอยู่โปรเจกต์ของกูอยู่ มันก็เอาไว้ไหนไม่ได้อ่ะอันนี้พูดความจริงนะพูดความจริงทั้งหมดสกปรกแม้แต่ประตูสกปรกอ่ะคือเราต้องเอาไว้ในอ้อมกอดเรานะ
แล้วเคยมีเหตุการณ์สุดวิสัยอะไรไหม
ใช่ นั่น ไม่อันนี้พูดจริง
ที่เกิดขึ้นกับส้วมนั่งยอง
คือหูฟัง AirPods เราซื้อใหม่เราก็แบบว่าขี้ใช่ปะแต่เราก็เอาหูฟังเข้าไปด้วยแล้วแบบเราอ่ะไม่รู้ว่าเสื้อมันตื้นหรืออะไรแต่แบบเราลุกขึ้นแรงมากเราส่ายตัวแล้วเราก็กดปุ๊บพอดีอันนี้ก็ลงไป synchronize พอดีเลย
<laughs>
คือลงไป synchronize พอดีเลย
ลงไปพร้อมน้อง
ขี้แต่กูอะไรสปิริตคือเงิน
<laughs>
1,300 อ่ะ 1,300 หยวนอ่ะกูก็เอามือแบบ จกลงไปแต่ไม่ทัน
จกขี้จกขี้
ใช่ ไม่แต่ขี้มันอาจจะไปพร้อมนั้นแล้วอ่ะไม่ทันแล้วแล้วกูว่าสิ่งหนึ่งที่กูดูคือกูเปิด Apple Map ดูว่า AirPods กูไปถึงไหนแล้ว
ไอโฟนของฉัน
ซึ่งมัน Apple AirPods กูเห็น AirPods กูอะไหลลงไปตรงที่เก็บขี้อะปี้อย่างเงี้ย
แล้วไปเอายังไงอ่ะ
ก็ไม่ได้มันไหลไปแล้วคือจะให้คนมางมที่เก็บขี้เหรอ
ก็เลยทิ้งเลย
มันก็คงจะเป็นต้องทิ้งแหละแล้วก็ได้แอบมองน้องอยู่ตรงนั้นแล้วน้องก็ไหลไปกูแบบเอ้ยแบตยังไม่หมดกูก็ดูแบบวันต่อมาวันที่2อาทิตย์ต่อไปกูเห็นมันไหลไปที่อื่นถึงกวางโจวแล้วมั้งตอนเนี้ย
น้องก็ โอเคครับขอบคุณสำหรับเรื่องราวสุดแฟนตาซีครับป่ะตอนนี้คนครบแล้วเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันต่อตอนนี้เราก็ถ่ายสัมภาษณ์พวกรุ่นน้องเสร็จกันไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาเก็บ insert กันนิดนึง ซึ่งสถานที่เก็บ insert เราก็คือ ห้องน้ำ นี่ก็คือห้องน้ำในประเทศจีนนะครับจะให้ดูนะครับว่าทุกห้องไม่มีหลุด QC มาเลยนะครับทุกห้องจะต้องเป็น โถนั่งยอง อิตาโลกจิตอีผีทะเล
มึงคิดไข่เหี้ย
แรงบันดาลใจในการคิดหัวข้อนี้เกี่ยวกับทำข่าวของห้องน้ำที่ประเทศจีนก็เป็นเพราะว่านักศึกษาต่างชาติหลายคนนะครับไม่สีก้วนภาษา
ไม่จริง
ไม่ชินกับการเข้าห้องน้ำนั่งยองอ่ะโอ้โห Especially คนยุโรปคนแถบๆนั้นคน Western นะครับเขาจะแบบว่านั่งยองไม่ได้เลย เราก็เหมือนแบบว่าทำข่าวตัวนี้ออกมา เพื่อส่งอาจารย์ด้วย แล้วก็เรียกร้องที่เขาดูแลของนักศึกษาต่างชาติเนี่ยได้เห็นเพื่อที่จะแบบว่าโอเค สามารถปรับปรุงแล้วก็เพิ่มในส่วนของห้องน้ำแบบนั่งปกติให้เราได้มากขึ้นนะครับผมใครอยากจะมาเรียนที่จีนก็เชิญชวนนะครับมาที่จีนเมืองเฉิงตูได้ เอกมึงเข้าไปห้องน้ำหญิงเหรอ ตอนนี้เราก็ถ่ายสัมภาษณ์น้องๆเสร็จหมดแล้วถ่าย insert เสร็จหมดแล้วนะครับสถานีต่อไปทำอะไร
แค่นี้แหละ สถานีดวงจันทร์ไง
เฮ้ย ไม่ได้อะไรจากเอกเลยได้แต่น้ำก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะกินอะไรตอนกลางวันดีกว่าปะ
ไฮชั่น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 สวยๆ
อะไรนะ
ไฮชั่นสวยๆ
ทำไง สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เอกได้ทำการละทิ้งเราไปแล้วเรียบร้อย เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้คนที่จะพาทุกคนไปดูอาหารจีนว่ามันน่ากิน ยังไงก็จะมีแค่ซันนะครับผม อันนี้มันก็จะเป็นอาหารจีนที่เราเลือกเครื่องเลือกกับนะครับ แล้วเขาก็จะไปผัดตามรสชาติที่เราบอก แล้วก็มาราดข้าวให้เรา ซึ่งก็จะเก็บเงินตามน้ำหนักนะครับ จากน้ำหนักที่เรากินเข้าไปว่ากี่กรัมกี่กรัมกี่โลกี่โล แล้วเขาก็จะคิดเป็นเงินหยวนออกมา ถ้าใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ทุกคนอาจจะอยากที่จะเห็นว่าคาบช่วงเช้าซันเป็นยังไงบ้าง ก็ ลองไปดูกันครับ บ๊ายบายและนั่นคือ vlog ทั้งวันของซันครับ